สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆนะครับมารีวิวบ้านที่ทำจากไม้ไผ่นะครับ ซึ่งก็เป็นการประหยัดต้นทุนในการทำ ที่พักอาศัยลักษณะแบบง่ายๆนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้าน5ทอและก็ บ้านรู้รักสามัคคีนะครับนะซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ โดยประมาณ 3,500 บาทต่อ1หลังนะครับสองหลังนี้ใช้งบประมาณ 7,000 บาทนะครับ งดดราม่าก่อนนะครับ เนื่องจาก เราผลิตเองทำเองนะ รวมไปถึงหลังคานะครับ เราก็ทำเองนะครับผมแล้วก็ พวกหญ้าคาต่างๆ นี่เราก็เก็บ ตัดเองนะครับ แล้วก็มาสานเป็นหลังคาเองนะครับ ส่วนต้นไผ่ก็ได้จากในสวนนะครับ ดังนั้นค่อนข้างที่จะลดต้นทุนทุกอย่างนะครับ เราจะซื้อ โดยประมาณก็จะเป็นพวกตะปูนะครับ แล้วก็เหล็กยึดต่างๆนะครับ ดังนั้นจึงจะใช้งบประมาณค่อนข้างน้อยมาก และที่สำคัญเรามีช่างนะครับ ก็คือคุณพ่อนะครับ เป็นช่างก็ผลิตบ้านเองนะครับ แล้วก็เป็นช่างออกแบบบ้านนะครับ ดังนั้นต้นทุนพวกนี้ค่อนข้างที่ จะน้อยมากนะครับ เพราะว่าต้นทุนทุกอย่างคือเราผลิตเองนะครับ